อ่ะ มาดูเรื่องนี้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเกร็ด คงไม่ได้นำเสนอกันถึงขั้นในรายการหรอก แต่ในโซเชียลเนี่ยเขาสู้รบกันเป็นที่สนุกสนานมาก
ค่ะ
ระหว่างสองฝากฝั่ง ของผู้สนับสนุนในทางการเมือง ฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าด้อมส้ม อีกฝั่งหนึ่งนอกจากจะเรียกอึ่งไข่แล้ว บรรดาคนสำคัญก็จะถูกเรียกว่านางแบก หรือนายแบกถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชม มันเกิดกรณีที่อยู่จู่ ช่วงวันอภิปรายงบประมาณที่จะเริ่มต้นวันพุธพฤหัสศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ย มีกิจกรรมที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ประกาศนางแบกสไตรค์
สไตรค์ค่ะนางแบกนัดหยุดงานประท้วงการสื่อสารพรรคเพื่อไทยช่วงวันอภิปรายงบปี 67
โดยประกาศว่าจะหยุดเป็นเวลาอย่างต่ำเนี่ย7 วัน
ใช
ก็ลักษณะเวลาเกิดประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ยฝ้าของนางแบก
่
ก็มักจะออกมาแสดงความคิดความเห็น ให้เหตุผล ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าปกป้องขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชี้กลับไปที่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็หมายถึงด้อมส้ม ซึ่งฝั่งนางแบกส่วนใหญ่เขาเรียกว่าซอมบี้
ค่ะ
เนี่ยผู้สนับสนุนสองฝากฝั่งเขาสู้รบกันในสงครามโซเชียล แล้วเขาเชื่อว่าจะมีผล กับการเมือง การเลือกตั้ง ความนิยม ท่านผู้ชม ผมยกตัวอย่าง ไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหม ว่าพรรคการเมืองที่ใช้โซเชียลได้ประสบความสำเร็จสูงสุด ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือ
พรรคก้าวไกลค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ถึงขนาดตอนนั้นจำได้ไหม
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยต้องมาจัดหาวิธีที่จะสู้รบในเรื่องของโซเชียลหมายถึงการรณรงค์ผ่านโซเชียล จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่มีการทำ ป้ายเป้ยตอนนั้นที่เขายังจับเบอร์กันอยู่อะ
อืม
ไม่แย่งจัดตั้งรัฐบาลอะ
ค่ะ
แล้วก็มีภาพคุณจาตุรนต์องค์อิง ถือคอมพิวเตอร์
อืม
อะไรประมาณนั้น อ่ะแต่ปรากฏการณ์นี้ โอ้ยดุเดือดกัน ในโลกออนไลน์ หรือสื่อสังคมออนไลน์ มันเกิดปรากฏการณ์นี้เพราะอะไรเหรอ คือประกาศนางแบกสไตร์นัดหยุดงานประท้วงการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยก็แปลว่าพรรคเพื่อไทย ทีมการสื่อสารของพวกคุณเนี่ยทำงานซะบ้าง
อืม
ให้มีประสิทธิภาพสักหน่อย
ค่ะ
มันปล่อยให้เป็นภาระของนางแบกหรือนายแบกหรือแม้กระทั่งอึ่งไข่บ้างจนเกินไปแล้วนะ แล้วก็มีมาตรการข้อที่หนึ่ง
งดตอบโต้ส้มทุกกรณี
นั่นก็แปลว่าส้มจะว่ายังไงในช่วง7 วันเขาจะงดตอบโต้ ข้อที่2
งดรีทวีต
ข้อที่3
อ่านเฉยๆ Take no action
ระหว่างนี้
ระหว่างนี้ขอเชิญชวนนางแบกลาพักร้อน Social Detox ให้ไปสังสรรค์กันนอกโซเชียลค่ะจึงประกาศให้ทราบและทับมือโดยทั่วกัน
แล้วเขาเขียนน่ารัก
สหภาพนางแบก
<laughs> ท่านผู้ชม นี่เป็นปรากฏการณ์จริงๆนะ ระหว่างคนที่สนับสนุน จะมีตัวจริงไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงทั้งนั้นแหละ หมายถึงว่าจะมีตัวตึง ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปรากฏว่าโพสต์นี้ มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก เป็นต้นว่าทวิตเตอร์ของอึ่งไข่สามย่าน
โพสต์ข้อความ
อึ่งไข่นี่รู้ใช่ไหม
ค่ะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าการสื่อสารของพรรคเพื่อไทย
เอาอันนี้ มันน่าจะวิเคราะห์นะ มันเหมือนกับการวิเคราะห์ในมุมของอึ่งไข่ ว่าการสื่อสารที่ผ่านมาของเพื่อไทย เห็นด้วยเลยนะที่มีการ call out การสื่อสารของพรรค หมายถึงเรียกร้องให้ทีมสื่อสารของพรรคออกมาทำงาน
ของพรรคเพื่อไทยอ่ะใช่ค่ะ
จากกลุ่มนางแบก
คือ
นางแบกเป็นกลุ่มคนที่มองเลิกชงบวกมากที่สุดที่เขาเขียนอย่างนั้นเหรอ
เป็นพวกจอยชีวิตแล้วก็เอา energy เชิงบวกออกมาสนับสนุนการทำงานของนายกแล้วก็ของพรรครวมไปถึงของพรรคร่วมรัฐบาลด้วย เมื่อต้องโต้แย้งก็จะแย้งด้วยความภูมิใจส่วนมากก็คือพยายามใช้เหตุผลให้มากที่สุดแล้วแต่ก็จะโดนยั่วให้โกรธเป็นพักๆอันนี้เป็นธรรมชาติของการอยู่ในโลก X ไม่บวกไม่ใช่ X X ก็คือ Twitter เนี่ยค่ะ
ผลงานของนางแบกจับต้องไม่ได้แต่มันได้ยกระดับอารมณ์
และบรรยากาศของคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยในโลกสื่อโซเชียลได้ดีขึ้นมากๆ
ท่านผู้ชม บทความนี้โดยอึ่งไข่สำย่านยังเขียนต่อไปนะ
นอกจากกลุ่มนางแบกแล้วเชื่อว่ามี voter เพื่อไทยอีกหลายๆประเภทรวมทั้งคนที่ไม่ได้เลือกมาแต่ก็ชอบการทำงานของนายกและความไม่โม้เกินม้าของพรรคเพื่อไทย
ไม่โม้เกินมา
ค่ะ
ประมาณว่า ไม่โม้เกินมาคืออะไร ไหนดูตรงนี้สักนิดหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ
บอกว่ามีผู้สนับสนุนเพื่อไทยจำนวนมากที่รู้สึกโดดเดี่ยวและท้อใจเพราะอยู่ท่ามกลางด้อมส้ม
ดงส้ม
อ๋อดงส้มขออภัยค่ะอยู่ท่ามกลางดงส้ม
พออยู่ท่ามกลางดงส้มก็ไม่จอยกับชีวิต
เพราะว่าไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดอะไรแม้ว่าลึกๆจะยังคงเลือกเพื่อไทยพวกเขามีที่พักใจที่ใดบ้างในโลกออนไลน์
นอกจาก
การทำงานหนักของนายกและครม.บางคนแล้ว
นี่หมายถึงที่พักใจก็อยู่ที่ได้เห็นทางนายกทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยงั้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ก็มีนางแบกนี่แหละที่เป็นแหล่งพักพิงใจเป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูลให้กับ voter เพื่อไทยในรูปแบบต่างๆพอให้พวกเขาได้สบายใจว่าเออนะยังเลือกข้างไม่ผิด
ก็ประมาณว่าเป็นการ confirm ความเชื่อ
ค่ะ
เพราะ ถ้าไม่มีใครมา confirm อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เราก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวว้าเหว่
บทความนี้ยังเขียนต่อไปอีกนะ
แต่ แหล่งอ้างอิงทางความคิดแหล่งข้อมูลและก็แหล่งพักใจไม่ควรตกเป็นภาระของนางแบกทุกคน
รวมทั้ง
ตัวมัมแบบพี่แขกด้วย
ก็ประมาณว่าตัวแม่เลย
ค่ะ
พี่แขกนี่คงจะเป็นคนอื่นไม่ได้เลยนอกจากคุณคำ ผกานะ
ค่ะ
และมันควรจะเป็นภาระการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ ส่วนตัวคิดว่าจะไม่แฟร์นัก
ถ้าไปจี้ที่ตัวบุคคลค่ะ
และในช่วงเทศกาลวันหยุดเราก็อยากเห็นคนทำงานหนักได้พักผ่อนชาร์จแบต ตัวอย่างหนึ่ง นี่ดีใจที่ได้เห็นสารวัตรหนุ่ยนี่แปลว่ารักกันมากจริงๆนะ
ได้พักผ่อนบ้างได้ไปเดินเล่นชายหาดพักผ่อนกับคนคุ้นเคยตัวเองดูแล้วก็สบายใจขึ้นเพราะว่าพวกเขาดูเป็นมนุษย์จริงๆมนุษย์
มนุษย์ต้องการเวลาของการพักผ่อนและทำสมองให้ปลอดโปร่งเพื่อลุยงานที่หนักและท้าทายกันต่อไปเนี่ยยกเป็นตัวอย่าง ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกไหนใครบอกทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แล้วไปเที่ยวหัวหิน ไปเดินชายหาดตั้งกี่วัน นี่ฝั่งหนึ่งน้องไบร์ทไอเราเนี่ยถอยออกมาแบบคนที่มองปรากฏการณ์นี้
ค่ะ
เราก็บอก มันก็นะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่มุมนะ อีกฝั่งหนึ่งก็บอกนี่ จะไม่ให้เขาพักเลยเหรอ
ใช
ย้อนกลับ่ไปที่ที่ผ่านมาเนี่ยวันหยุดเคยออกมาไหมนี่อีกฝั่งหนึ่งบอก แล้วก็สวนกลับไปเลย คุณพิธาอยู่ไหนน้ำท่วมภาคใต้อะไปไหม นี่ยกเป็นตัวอย่างเอากลับมาเนื้อหา
ค่ะคือเขาบอกว่าเนี่ยมันก็ต้องหยุดบ้างอ่ะคือฝั่งนี้เขาบอกว่าดูแล้วเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมนุษย์จริงๆก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละต้องการเวลาต้องการการพักผ่อนสมองปลอดโปร่งจะได้ลุยงานหนักต่อไปได้ แต่ยังเชื่อว่าการส่งข้อความไปยังพรรคเพื่อไทยโดยตรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบธรรมที่สุดสำหรับกลุ่มนางแบกทำงานหนักทั้งกายและใจ
มาถึงวันนี้
พวกเราเรียกร้องภาระหลักของพรรคก็คือการเป็นเสาหลักการเป็นหลังพิงการเป็นแหล่งอ้างอิงให้กับผู้สนับสนุนของพรรคไม่ใช่เรื่องเกินเลย
แต่ถึงเวลาแล้วนะ
พรรคต้องบริหารจัดการ
ไม่อย่างนั้น
เวลาที่เหลืออีกไม่ถึง 1,200 วันข้างหน้าคือการนับถอยหลังสู่ความพ่ายแพ้ เหตุผลหลักที่กลุ่มนางแบกต้องออกมาเรียกร้องก็เพราะนางแบกยังเชื่อว่าพรรคมีศักยภาพพรรคคือความหวังพรรคคือยานแม่ของการเปลี่ยนแปลงที่ทำได้จริงถ้าผู้บริหารพรรคยอมแพ้เพราะไม่เห็นศักยภาพของตัวเองขอให้ประกาศออกมาแต่พรรคจะนับถอยหลังแบบนี้ไม่ได้
นี่ เอาไหนๆก็ไหนๆผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ในโซเชียลน่าสนใจนะ
ค่ะ
ยังคิดว่ามันเป็นปัญหาที่การจัดการบริหารไม่ใช่เรื่องศักยภาพพรรค เพราะจากการติดตาม การทำงานของพรรคในโลกออนไลน์ก็เป็นที่ชื่นชมทั้งการสื่อสารที่ทำได้ดี ก็พอมีไม่น้อย ล่าสุดตอนน้ำท่วมแต่พรรคจัดงานคริสต์มาสเนี่ยน้องไบร์ทเราก็จะเห็นเลย คือในสื่อออนไลน์เนี่ยโอ้โหไอ้ที่เขาโพสต์กันนะ
ค่ะ
ประมาณว่าอาทิตย์คุณเศรษฐา
ค่ะ
กินเลี้ยงอ่ะ
ที่ทำเนียบ
ที่ทำเนียบอ่ะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็บอกน้ำท่วมอยู่เห็นไหมนั่นน่ะ อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
หรือที่พรรคเพื่อไทยเขาจัด มีลักษณะดินเนอร์คริสต์มาสอ่ะไอ้ทางที่เขียนยังไงต่อ
ใช่ ค่ะ บอกว่าตอนน้ำท่วมพรรคจัดงานคริสต์มาสพรรคไม่ลงรูปและบรรยากาศความสนุกสนานแบบเรียลไทม์ก็แสดงว่ามีคนมอนิเตอร์อารมณ์ในโลกโซเชียลได้ดีพอควร อันเนี้ยไม่ยากแต่ถือว่าสอบผ่าน
แล้วก็บอกว่ามีสองเรื่องนะที่คิดว่าทำดีบางทีมันไม่เห็น ดิจิตอลวอลเล็ตหลังจากนายกแถลง10 พฤศจิกาแม้ว่านางแบกจะทำงานหนักมากแต่พรรคก็สื่อสารได้ดี มีคำอธิบายจากสสหลายคนที่ออกมาช่วยไปในทิศทางเดียวกันทุกคนเข้าใจตรงกันโดยเฉพาะข้อความสำคัญ
นี่ไม่ใช่การแจกเงิน แต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ มันเป็นคำอธิบายที่นายกประกาศและพรรคก็ขานรับสอดคล้องกัน
อันนี้แหละอยากเห็นบทบาทของพรรคตั้งแต่หัวหน้าเลขาโฆษกและสสสื่อสารให้สอดคล้องกันเช่นนี้ แถมมีสสบางคนมาฟาดกับสุภาพสุภาพ ให้นางแบบยิ้มนางแบกยิ้มได้ เรื่องที่สอง
สมรสเท่าเทียมค่ะ
อันนี้ตอนนี้เขาช่วงชิงกันไงว่าเป็นของใคร
ค่ะ ค่ะ
ก้าวไกลหรือเพื่อไทย อาเอิงไข่เขาว่าไง
บอกอันนี้สนุกเราอาจจะไม่เห็นว่าเราอาจจะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าเรื่องมันเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้ว แต่จริงๆเนี่ยมันมีการเคลมการช่วงชิงพื้นที่สื่อ มันมีประเด็นให้ทะเลาะกันตามธรรมชาติของ X แต่เรื่องนี้พรรคทำคะแนนได้ดี โดยการปล่อยข้อมูลที่สำคัญ2ด้านก็คือ
ตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์มีแหล่งอ้างอิง
ค่ะ
และยังมีแรงโม้กันไปถึงสมัยนายกทักษิณ ด้านที่สองกระบวนการทำงานของพรรคจนออกมาเป็นร่างพรบเห็นความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆนี่ยกเป็นตัวอย่างรวมถึงการได้พื้นที่สื่อหลักๆอย่างวูดดี้มดดำอย่างนี้เป็นต้น account ของพรรคสื่อสารครบนางแบกก็มีเรื่องแชร์มีเรื่องคุยไม่ต้องออกมาสร้างคำอธิบายให้พรรคในเรื่องอย่างนี้อันนี้ชื่นชม
ค่ะบอกแบบนี้แหละที่อยากจะเห็นค่ะอยากจะให้พรรคให้ความสำคัญกับเรื่องที่สำคัญสื่อสารให้เป็นระบบและมีทิศทางส่วนเรื่องที่เป็นมูดและบรรยากาศของสื่อโซเชียลเนี่ยก็แสดงว่าพรรคมีการมอนิเตอร์แล้วแต่ว่าเงียบไปหรือเปล่าครับพรรคอาจจะต้องมียุทธศาสตร์การสื่อสารเรื่องรายวันที่ชัดเจนว่าจะโต้ประเด็นไหนแล้วก็สร้างคำอธิบายแบบใดที่ยังอยู่ในกรอบ
กรณีสมรสเท่าเทียม
DNA ของพรรควงเล็บเท่าที่ตัวเองเห็น DNA ของพรรคที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือมีกระบวนการมีประวัติศาสตร์มีวิธีคิดที่เป็นที่มาทำได้จริงแต่ไม่โม้เกินม้าแบบนี้เป็นต้น
ตอนสรุปที่เขาบอกเลยนะอยากเห็น
อยากเห็นพรรคเพื่อไทยอยากเห็นพรรคเป็นพรรคเพื่อไทยตามศักยภาพที่พรรคควรจะเป็น
ถ้าเป็นม้า
ที่ไม่อยากโม้เกินม้าก็จง
ก็จง
อย่าเป็นลาที่เชื่องช้าตามไม่ทันโลก
ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าโอ้เอาบทความของคนคนหนึ่ง มาอ่านซะเยินยาว ผมจะบอกนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ก็ขนาดรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
รัฐมนตรีพาณิชย์และเป็นแกนนำสำคัญของพรรคเพื่อไทย ท่านรองกอง
ค่ะคุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมเวชยชัยใครก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนนี้ ผู้จัดการรัฐบาล
ค่ะ
น้องไบรท์ ตั้งแต่ตอนที่จัดตั้งรัฐบาล
ใช่
ถูกไหม เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัย ออกมาแชร์โพสต์ของอึ่งไข่สามย่านอย่างที่เราบอกไป และคุณพัมก็ยังโพสต์ข้อความ เสียงวิจารณ์จากนางแบกเราน้อมรักฟังด้วยความเคารพรักเคารพด้วยรักด้วยนะ จากนี้ไป นี่คือคำจะนำคำวิจารณ์นี้และคำวิจารณ์อื่นไปคิด และทบทวนบทเรียนโดยเร็ว
เรารับรู้และตระหนักได้ถึงความห่วงใยและความคาดหวังที่มีต่อเราและจะเร่งปรับปรุงให้สมความมุ่งหวังของทุกคนค่ะ
นี่และท่านผู้ชมตัวมัม
<laughs> คุณแขกคำผกาค่ะ
คนแขกคำปากาก็รีโพสต์ของอึ่งไข่สามย่านอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยน้องไบรท์ แล้วโค้ดข้อความส่วนหนึ่งในบทความของอึ่งไข่เอามาแสดงความเห็น โดยระบุว่าไอ้ตรงข้อความที่เอามาอ้างอิงเนี่ยน้องไบรท์
ที่บอกว่าแต่แหล่งอ้างอิงทางความคิดแหล่งข้อมูลและแหล่งพักใจไม่ควรตกเป็นภาระของนางแบกทุกคนรวมทั้งตัวมัมแบบพี่แขกด้วยมันควรเป็นภาระของการสื่อสารจากพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
แล้วก็ขอบคุณงานเขียนชิ้นนี้ด้วยนะ
บอกเป็นบทความเกี่ยวกับนางแบกที่ดีมากๆและควรเป็นที่อ้างอิงสำหรับคนศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองไทยในอนาคตและข้อเสนอของอึ่งไข่สามย่านแขกคิดว่าเพื่อไทยพึงรับฟังอย่างซีเรียสเหลือเวลาอีก3ปีเท่านั้นสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึง
ท่านผู้ชม แน่นอนฝั่งสนับสนุนนี่ก็มากมายก็อยู่ในฝั่งนั้นแหละ
ค่ะ
ส่วนฝั่งที่คัดค้านก็มากมายซึ่งก็อยู่ในฝั่งนั้นแหละ ท่านผู้ชม เป็นต้นว่าเนี่ย ฝั่งที่เห็นด้วยก็ว่ากันไป ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยถึงขนาดไม่เห็นด้วยที่จะให้มีนางแบกโดยระบุว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความเกลียดชังด้อยค่าและให้ข้อมูลเท็จ มีอยู่คนหนึ่งเขียนอย่างนี้เลยเนี่ย โทษพรรคซะงั้น ไม่คิดจะโทษตัวเองหรือ ว่านักแบกทั้งหลายนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความเกลียดชัง
การด่าทอหยาบๆคายๆการเสียดสีด้อยค่าคนอื่นให้ข้อมูลเท็จแบกอย่างไม่สร้างสรรค์งับทุกเรื่องไร้แก่นสารคือแค่ต้องการว่าฝ่ายตรงข้ามล้วนคือชนวนดึงพรรคตกต่ำ บอกคน engage เยอะเท่ากับเกลียดเยอะเท่ากับพังเยอะ
อ่ะมันก็แล้วแต่เลย เนี่ย เวลามีประเด็นนะ มีประเด็น ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม มันอยู่ในจุดจุดหนึ่งซึ่งทั้งสองฝากฝั่งทางความคิดความเห็นที่เรามองปรากฏการณ์ข้อที่หนึ่ง ผมยึดถือคำของนายกเศรษฐา เราต้องเคารพความแตกต่าง ทั้งสองฝั่งเนี่ยตอนนี้ แล้วก็เป็นระยะหนึ่งแล้วก็จะเป็นต่อไป อย่างนี้ต่อเนื่องไป แต่ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม การที่จะเอาเหตุผลมาอ้างอิง หรือการที่จะหยิบประเด็นไหนมายกแซะ
อืม
สุดท้าย คนที่จะตัดสินคือคนที่เขาอยู่กลางๆ
ค่ะ อา
ไอ้คนที่เข้าไปแสดงความเห็นจะเป็นฟากไหนอย่างไรเราจะรู้อยู่แล้ว ความคิดอุดมการณ์ทางการเมืองความเชื่อเขาเป็นแบบไหน แต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ตรงที่คนที่เขาอยู่ตรงกลางๆที่เขาจะมองปรากฏการณ์นี้
ค่ะ
ด้านหนึ่งก็เป็นความบันเทิง แต่อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นความคิดหรือเหตุและผลของทั้งสองฝากฝั่งเนี่ย ได้อ่านกันมาแล้วก็เป็นที่ติดตามกันพอสมควรหรือยังไง แต่อย่างที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชม มันก็มีประเด็นนะ ยังไง คือ ต่างฝ่ายเนี่ยต่างบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งปลุกให้เกิดความเกลียดชัง
อืม
น้องไบร์ทนึกออกไหม
อืมนึกออกค่ะ
ต่างฝ่ายต่างบอก
ค่ะ
ไอเราก็ต้องมองเข้าไปในปรากฏการณ์นั้นแล้วก็วินิจฉัยเอา เราก็เป็นปรากฏการณ์ เรียกเดี๋ยวมีแถลงการสไตล์ของทางด้อมบ้างไหม ฮะ มีหรือเปล่าหรือยังไง
ด้อมไม่น่ามีค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งนี่เขาเรียกทางนี้อีกดุเดือดเลยนะ ไม่อยากจะพูดถึงเยอะ พอสมควรแล้ว นี่อย่างที่บอกเรื่องนี้
อืม
ไม่เหมาะที่จะไปเล่าในเรื่องเล่าเช้านี้ยกเว้นจะร้อนกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งแต่ถึงเวลาวันพุธนี้เขาจะสไตล์จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอภิปรายงบประมาณ 3 วัน 3 4 5 ใช่ไหมคะ พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเขาก็บอกประกาศนางแบกสไตรค์หยุดงานประท้วงการสื่อสารของพรรคเพื่อไทย 3 วัน
ครับผม
อ๋อ แต่เขาบอกอย่างต่ำ7 วันนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงอภิปรายงบ 3 วัน 3 4 5 นะ
ไอพี่ก็เกรงว่านางแบกจะทนไม่ไหวนะ เพราะมันจะเป็นความดุเดือดมากเลยนะ
ค่ะเพราะก้าวไกลเขาพร้อมมากนะคะเขาเตรียมพร้อมเลย
เอาน้องไบร์ทพูดอย่างนี้เดี๋ยวนางแบกว่านะ
<chuckles>
ก็ขนาดประเด็นนี้เนี่ยยังมีเลย ในขณะที่พรรคก้าวไกล ปีใหม่ไม่ได้หยุด จะต้องมาเตรียมอภิปรายเรื่องงบประมาณกัน
อืม
ต้องทำงานกันอย่างหนักเลยต้องแปลงไฟมาอ่าน1 2 3 4 5ต้องทำการบ้านเตรียมอภิปราย ผู้นำรัฐบาลไปเดินเล่นชายทะเลนี่ฝั่งหนึ่งบอก ขณะเดียวกัน พรรคก้าวไกลเขาก็บอกให้เวลาน้อย
เออค่ะ
และเป็นช่วงวันหยุดด้วย
ค่ะ
ปีใหม่ แล้วแทนที่จะขอเลื่อนไป1 สัปดาห์ไม่ให้เดี๋ยวเปิดมาปีใหม่วันที่3อภิปรายเลย ฟังพรรคเพื่อไทยอันนี้ไม่ใช่นางแบก รัฐมนตรีเลย คุณมณพรเจริญศรี
อืม
รัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ค่ะ
บอกเลยครม.มีมติ26แล้วกระบวนการก็ส่งทันทีมีมติก็ส่งไฟล์ให้หมด แล้ว ทุกคนจะต้องดูทั้งหมดเหรอ มันก็ควรจะต้องแบ่งเรื่องกัน
อืมค่ะ
ทำไมต้องไปดูทั้งหมด
คุณชัยธวัชบอกอ่านไม่ทัน
คุณมณพรบอก มันก็ต้องแบ่งหน้าที่กันใครทำหน้าที่ดูตรงไหนยังไง
ค่ะ
ทางฝั่งเพื่อไทยก็จะบอก มันจะอภิปรายได้มันต้องเห็นภาพรวม
ค่ะ
เนี่ยยกเป็นตัวอย่าง จริงๆนะ วันพุธนี้ถูกไหมน้องไว้
ค่ะวันที่3
มันมีมุมที่น่าสนใจอยู่มุมหนึ่งท่านผู้ชม คือ กรณีของการอภิปรายงบประมาณในสภาเนี่ย มันจะมี เรื่องที่ ฝั่งรัฐบาลบรรดาสสบางคนก็บอก เดี๋ยวมันจะลุกลามกลายเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
และอย่าแตะคุณประเด็นเรื่องคุณทักษิณนะไม่เกี่ยวกับงบประมาณนะ
อืม
มีการบอกอย่างนั้นใช่ไหมพี่เห็นข่าวเข้ามาอยู่แป๊บๆขณะเดียวกัน
ค่ะ
ฝั่งของพรรคเพื่อไทย เอาไม่ใช่ฝั่งของพรรคก้าวไกล ก็จะบอกเลยนะครับทุกผู้ชมครับว่ากรณีของการอภิปรายเรื่องงบประมาณเนี่ย มันก็จะเป็นการอภิปรายเหมือนการอภิปรายผลงานเลยนะ
อืม
การอภิปรายผลงานเลยว่าทำไปได้ขนาดไหนยังไง ธีมของ ฝ่ายค้านเขาเรียกว่าอะไรนะ วิกฤตแบบไหนจัดงบแบบนี้
อาใช่ต้องเอาเพจหน้าเพจของก้าวไกลขึ้นมาค่ะ
วิกฤตแบบไหนจัดงบแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวผมอ่านความเห็นสักนิดหนึ่ง ไหน อะไรนะ ว่าอะไร คุณสิริกัญญานี่แหละที่พูดใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ
นี่ค่ะนี่เพจของพรรคก้าวไกลค่ะ 3-5 มกราคมนี้ฟังอภิปรายงบประมาณปี 67 แบบจัดเต็มวิกฤตแบบใดทำไมจัดงบแบบนี้
นี่ฝั่งหนึ่งบอกอาทิตย์เดียว 20,000 หน้านี่รู้ละเอียดนะ
นี่ไง
รู้ละเอียดเลยนะ <laughs> อาทิตย์เดียว 20,000 หน้านะ นี่ มีเราไม่เอารถแห่นะเห็นไหมมันก็จะมีประเด็นอย่างนี้ อย่างคุณพิธาเนี่ยก็จะถูกล้ออยู่เสมอ
นายกรถแห่
ว้าว
นายกว่าว
แปลว่าอะไร
ว่าวก็แปลว่าไม่ได้ เหมือนทำท่าจะได้แล้วไม่ได้เหมือนว่าวอะว่าวเหมือนวืดอย่างนั้นนะคะว่าว
ใช่เหรอ
ใช่
พี่อาจจะไม่ใช่เป็นคน
ใช่ใช่ไหมคะคุณผู้ชมใช่
ไหนเขาสื่อว่ายังไงว่าวเนี่ย
คำว่าว่าวอ่ะมันเหมือนเป็นคำฮิตสมัยก่อนมันวัยรุ่นสมัยก่อนว่าวก็คือแบบไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนจะได้แต่ไม่ได้เรียกว่าว่าวคล้ายๆวืดอย่างนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมคุณพิธาเดี๋ยวก็ออกมาสู้สิ ว่าวไปว่าติดลมบน ในทางการเมืองจะสู้รบปรบมือกันหรือเปล่าแต่นี่
ว้าว ค่ะ